ธรรมบรรยายตอนที่สอง โดยพระครูโกวิท อภิปุญโญ
ขอเจริญสุข ท่านสาธุชนผู้รับฟังรายการรับชมรายการทุกๆท่าน วันนี้รายการพระเทศน์ก็กลับมาพบกับ ท่านผู้ชมรายการอีกครั้งหนึ่ง ต่อจากครั้งที่แล้ว ความเดิมครั้งที่แล้วได้ นำ เรื่องบารมีสิบข้อบารมีสิบทัศ มาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ไป สี่หัวข้อ รายการวันนี้ขอเสนอบารมีสิบทัศต่อ จากความตอนที่แล้ว โดยเริ่มจากบารมี ข้อที่ห้า บารมีข้อที่หนึ่งคือทานบารมีข้อที่สองศีลบารมีข้อที่สามเนกขมะบารมีข้อที่สี่ปัญญาบารมี วันนี้มาถึงข้อที่ห้าคือวิริยะบารมี คำว่าวิริยะนั้น หมายความถึงว่า ความ ต่อเนื่อง ความบากบั่น ความไม่ย่อท้อ หรือภาษาไทยก็คือความเพียร ความเพียรเนี่ยเป็นบารมีที่จะส่งให้บุคคลประสบผลสำเร็จ ได้อย่างแท้จริง คนจำนวนมากที่มีสติปัญญาดี มีความอดทนอดกลั้น แต่ขาดความเพียร ความเพียรเนี่ยเป็นบารมีที่สำคัญข้อหนึ่ง ในการ บำเพ็ญบารมีของ พระโพธิสัตว์เจ้าก่อนที่จะตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหรือตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จะขาด ในข้อนี้มิได้เลย หากว่าท่านทั้งหลาย ประสบปัญหาประสบวิกฤตหรือประสบอะไรก็ตาม อย่าได้ย่อท้อ ขอให้มีความเพียรบากบั่นมุ่งมั่น ที่จะไปสู่ผลสำเร็จ การปฏิบัติธรรมวันสองวันคงจะให้เกิดความสำเร็จยังไม่ได้การศึกษาวันสองวัน จะให้เกิดความสำเร็จ ไม่ได้ คนโบราณเขาสอนลูกสอนหลานว่า เรียนวันเดียว ไม่ได้เป็นนักปราชญ์ บวชวันเดียวไม่ได้เป็นพระสังฆราช ค้าขายวันเดียวไม่ได้เป็นเศรษฐี หมายความว่าค้าขายวันเดียวจะให้เป็นมหาเศรษฐีนะไม่ได้ เรียนวันเดียวจะให้เป็นนักปราชญ์ผู้รู้นะไม่ได้ บวชวันเดียวจะให้เป็นสมเด็จพระสังฆราชไม่ได้ ทุกอย่างจะต้องอาศัยความเพียร ความต่อเนื่อง ความไม่ย่อท้อเข้ามาเป็นอุปกรณ์ที่จะนำพา ชีวิตหน้าที่การงานการศึกษาทั้งหลายไปสู่ผลสำเร็จได้ บารมีข้อนี้เป็น หนึ่งในสิบ ที่มาฝากท่านผู้ฟัง ให้นำไปประพฤติปฏิบัติ ในการประคองชีวิตของเรา ข้อต่อมาคือขันติบารมี ขันตินั้นแปลว่าความอดทน ความอดทนนั้นมี ระดับ หลายระดับด้วยกัน ถ้าในเรื่องทางกายและดินฟ้าอากาศ ขันตินั้น ใช้ทางกายคือความอดทน ถ้าเรื่อง อารมณ์เรื่องคำพูด ก็คือความอดกลั้น ถ้าเรื่องการใช้จ่ายก็คือการอดออม ทั้งอดทนอดกลั้น และอดออมนี่แหละ จะเป็นบารมีที่ทำให้เราอยู่รอด ทุกสถานการณ์ เริ่มตั้งแต่ความอดทน แน่นอน เราผู้เกิดมา จะต้อง ประสบพบ ดินฟ้าอากาศบ้างความหนักเบาของภารกิจบ้าง หรือความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายบ้าง คงไม่มีใครที่จะไม่ประสบพบสิ่งเหล่านี้ เราจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความอดทน ในเรื่องเหล่านี้ ซึ่งขอสรุปว่าเป็นเรื่องทางกาย ประการต่อมา ความอดกลั้น อดกลั้นนั้นคือเรื่องของอารมณ์ เรื่องของคำพูด คำพูดที่จะไม่ให้กระทบคนอื่น ต้องอาศัยเบรกก็คือความอดกลั้นคือขันตินี่แหละมาชะลอมายับยั้งไว้ คำใดที่พูดแล้วจะเสียหายคำใดที่พูดแล้วจะแรงเกินไปก็อดกลั้นไว้ก่อน การอดกลั้นการไม่ตอบโต้การไม่เสียดสี ก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆบรรเทาเบาบางลงได้ เรื่องที่ควรจะรุนแรงก็ไม่รุนแรงเพราะมีความอดกลั้นเข้ามาเป็นเบรกมาชะลอไว้แล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวเนี่ย ความอดกลั้นทางวาจาทางอารมณ์เนี่ย เป็นสิ่งที่จะนำความผาสุกมาได้เป็นอย่างดีรวมถึง ประเทศชาติบ้านเมืองอันเป็นที่รักของเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน คงจะต้องอาศัย ความอดกลั้นนี่แหละขันตินี่แหละมาเป็นบารมีมาช่วยหนุนเสริมให้ประสบความสำเร็จดังกล่าวแล้ว ประการต่อมาขันติยังหมายถึงความอดออม อดออมคือใช้จ่าย ที่จำเป็นและเป็นประโยชน์ ไม่สุรุ่ยสุร่าย ไม่ควรซื้อก็อย่าร่ำไรพิไรซื้ออย่างที่ภาษิตกล่าวแล้ว คิดว่า ขันตินี้ จะเป็นสิ่งที่ จรรโลงรักษาพัฒนาชีวิตและครอบครัวประเทศชาติได้เป็นอย่างดี ขอฝากบารมีข้อนี้สำหรับท่านผู้ใฝ่ธรรมใฝ่เจริญทั้งหลาย เป็นบารมีอีกข้อหนึ่ง บารมีข้อต่อมาคือสัจจะบารมี สัจจะบารมีนั้นคือความ จริงใจความซื่อสัตย์ความซื่อตรงต่อกัน ในสังคมทุกสังคม จะต้องการคนที่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่ว่าจะเป็นสตรีเป็นบุรุษเป็นผู้ใหญ่ผู้น้อย ไม่ว่าจะเป็นการสอบสมัครคัดเลือกอะไรต่างๆเขาจะเน้นไปที่คนดี เน้นไปที่ความดี เป็นเบื้องต้นเป็นบรรทัดฐาน ก็แลในบรรดาความดีหรือคนดีนั้น ความซื่อสัตย์เป็นหนึ่งในนั้น ความซื่อตรงความจริงใจ เป็นหนึ่งในนั้น คนทุกคนคบกัน ก็อยากได้แต่คนที่ซื่อสัตย์จริงใจมาเป็น คนที่เราคบค้าสมาคมด้วย เราต้องการอย่างนี้ฉันใดเราก็ต้องให้สังคม ดุจเดียวกัน คือต้องมีความจริงใจต่อกัน ซื่อสัตย์ต่อกัน ชีวิตก็จะประสบความเจริญชีวิตก็จะประสบความสุขฉะนั้นบารมีข้อสัจจะนี้จะมีคุณค่ามีประโยชน์เป็นอย่างมาก ยิ่งการครองเรือนก็ถือว่าสำคัญเช่นเดียวกัน คำพูด เพียงไม่มาก แต่นำมาซึ่งความร้าวฉานก็คือคำพูดที่ไม่จริงใจคำพูดที่ไม่ตรง มีการปิดบังอำพรางนี่แหละ ทำให้ชีวิตสมรสอับปางอับปางลงไป จำนวนมาก บารมีข้อที่ ต่อมาคือ อธิฐานะบารมี คำว่าอธิษฐานเนี่ยหมายถึง การตั้งเป้าไว้ อธิษฐานนั้นสามารถที่จะปฏิบัติได้เมื่อประกอบกิจอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปแล้ว ยกตัวอย่างในสมัยที่พระพุทธองค์เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ซึ่งเราเคยฟังเทศมหาชาติว่าเวสสันดรชาดก พระองค์บริจาคช้างปัจจยนาเคนบริจาคราชรถ แม้กระทั่งว่าบริจาค โอรสธิดา ชาลีกันหา ถึงพระนางมัตสี การบริจาคทั้งหมดเนี่ย พระองค์ อธิษฐานอย่างเดียวเท่านั้นคือ ขอให้เป็นผล ทรงให้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นการอธิษฐานเพื่อผู้อื่น ไม่ใช่เป็นการอธิษฐานเพื่อตนเองแต่อย่างใด บางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าการอธิษฐานกับการขอเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกัน ขอตอบท่านผู้ฟังว่ามิใช่สิ่งเดียวกัน การขอหรือการอ้อนวอนเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญพระพุทธองค์ไม่ทรงสอน เพราะว่าการขอหรือการอ้อนวอน หมายถึงคนยอมแพ้ หมายถึงคนยอมจำนน ไม่ทำอะไร แต่ว่าอยากได้ ธูปเทียนก็ไม่จุดหมดบทมนต์ก็ไม่สวดไม่มีสิ่งของใดไปถวายเลยแต่พอไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พอไปเจอสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขอเอาขอเอาขอเอาอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์นั้นสอนให้เราปฏิบัติก่อน ปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง เราบำเพ็ญทานบารมี ให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งจะเป็นวัตถุก็ตามหรือคำสอนก็ตามเรารักษาศีลหรือเราประพฤติเนกขัมมะ สิ่งเหล่านี้เป็นบุญญกิริยาที่ทำลงไปแล้ว เราสามารถที่จะตั้งเป้าหมาย อธิษฐานขอผลที่ทำนี้ จงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก็เฉพาะทางดีเท่านั้น การอธิษฐานหรือการตั้งจิตให้เกิดความวิบัติให้เกิดความเสียหายกับบุคคลอื่นอย่างนี้ไม่เป็นอธิฐานบารมี เพราะว่าไม่ยังประโยชน์ให้เกิดแก่ตนไม่ยังประโยชน์ให้เกิดแก่ผู้อื่น หรือแม้ว่าจะเป็นประโยชน์แก่ตนแต่ทำความเสื่อมเสียแก่ผู้อื่นอย่างนี้ก็ไม่เป็นอธิฐานบารมี อธิฐานบารมีอย่างแท้จริงจะต้องเป็นประโยชน์แก่ตนเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นแล้วก็สมควรแก่เหตุ สมควรแก่การกระทำ ครั้งนั้นๆโอกาสนั้นๆบางท่านก็บอกว่าอธิษฐานหรือไม่อธิษฐานก็เหมือนกัน ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่า ในทางโลกโลกเนี่ยคงไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างว่าเราทำความดีเนี่ยแล้วมีผู้เห็นมีผู้รู้ความดีส่งผลเร็ว แต่จริงๆแล้วความดีเนี่ยยังไงก็ส่งผลอยู่แล้ว แต่ถ้ามีคนรู้มีคนเห็นมันเร็วกว่า หรือในอย่างเดียวตัวอย่างอย่างเดียวกันทำบาป อย่างเช่นฆ่าคนตายหรือลักทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่ เมื่อทำลงไปแล้วเนี่ย ไม่มีคนรู้ไม่มีคนเห็นก็สามารถหลบซ่อนได้นาน แต่ถ้าหากว่าทำเสร็จแล้วเดินไปที่สถานีตำรวจ ไปประกาศเลยว่าข้าพเจ้านี่แหละเป็นคนทำร้ายข้าพเจ้านี่แหละเป็นคนฆ่า ก็จะส่งผลเร็ว ติดคุกเร็ว ถูกดำเนินคดีเร็ว เพราะฉะนั้น ในทางโลกโลกเนี่ย โบราณท่านสอนว่าทำอะไรก็ตามขอให้ มนุษย์เห็นเทวดาชื่นชม ผลก็จะได้รับทั้งในปัจจุบันแล้วก็ทั้งใน อนาคตการ ฉะนั้นคำว่าอธิฐานบารมีเนี่ยคือการตั้งเป้าหมายแห่งความดีที่ทำไว้แต่ละครั้งแต่ละครั้ง แต่ขอให้เป็นไปในทางดี ทางที่จะลดละกิเลส ทางที่จะให้เกิดความเจริญทางการปฏิบัติ ส่วนว่าจะให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขหรือไม่อย่างไรก็สามารถที่จะ ตั้งได้ แต่ไม่ใช่ว่าบริจาคทรัพย์สิบบาท ขอให้ข้าพเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างนี้คงไม่ใช่เป็นการอธิษฐานบารมี แต่น่าจะเป็นการที่ค้ากำไรเกินควรเสียมากกว่า ก็ไม่ควรจะทำ ควรจะยึดเอาพระจริยาวัตรของพระ มหาโพธิสัตว์เจ้าคือพระพุทธเจ้าของเราในอดีตเนี่ย มาเป็นแบบอย่าง แบบแผนแบบฉบับ ในการ ดำเนินชีวิต การศึกษาชาดกการศึกษาประวัติของพระพุทธเจ้า ก็เหมือนว่าศึกษาตัวอย่าง ศึกษาชีวิตของผู้ที่ประสบผลสำเร็จในอดีต ซึ่งคนเรานั้นมีอดีต มีปัจจุบันแล้วก็มีอนาคต พระพุทธศาสนาสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด พระพุทธองค์เทศเรื่องนี้ละเอียดทุกขั้นทุกตอน สามารถที่จะศึกษาได้ตรวจสอบได้สอบทานได้ แล้วก็ไม่สอนให้อ้อนวอนไม่สอนให้งอมืองอเท้า แต่สอนเพื่อให้คนเราเกิดการพัฒนา อย่างพระบาลีว่าอัตตาหิอัตโนนาโถแปลว่า ตนแลเป็นที่พึ่งของตนหมายความว่า เราเนี่ยต้องอาศัยตัวเราเนี่ยเป็นเครื่องพัฒนาตนเอง ให้คนอื่นมาพัฒนาตนเราเนี่ยไม่ได้หรือไม่ดีเท่ากับเราผู้เป็นเจ้าของชีวิต อะไรก็ตามที่ผิดพลาดมาแล้วในอดีตเราต้องยอมรับความผิดพลาด แล้วก็ยอมรับที่จะหาครู หาโค้ช ครูนั้น ถ้าในทางกีฬาก็เหมือนโค้ชที่จะคอยแก้คอยแนะนำ ให้นักกีฬานั้นประสบผลสำเร็จ อยากจะตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าชาวพุทธไทยจำนวนมาก ไม่มีอาจารย์ประจำตัว ไม่กล้าประกาศเลยว่าเรานี้เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อองค์ใด ลูกศิษย์ของอาจารย์ไหน กลายเป็นนักกีฬาที่ไม่มีโค้ช ยามประสบวิกฤตประสบปัญหาจะปรึกษาอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะปรึกษาอาจารย์องค์ไหน อาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีอาจารย์ที่มรณภาพแล้วก็ไม่มี สรุปว่าในอดีตก็ไม่มีอาจารย์ปัจจุบันก็ไม่มีอาจารย์แล้วอย่างนี้ เราจะอาศัยใคร เป็นโค้ช เป็นผู้ชี้ช่องบอกทาง ให้เรารู้ว่าสิ่งนี้ถูกสิ่งนี้ผิด โดยเฉพาะเรื่องพิธีกรรมในสังคมจำนวนมาก เราก็ปฏิบัติถูกบ้างผิดบ้าง ได้รับความสำเร็จบ้างรับความล้มเหลวบ้าง หันอยากจะฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่า หันกลับมาเป็นนักกีฬาดีด้วยการมีโค้ชกันเถอะ หาครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้จริงๆองค์ไหนก็ได้ฆราวาสก็ได้หญิงก็ได้ชายก็ได้ เป็นโค้ชประจำชีวิตไว้ปรึกษา แต่ว่าอย่าเลือกโค้ชผิด อย่าเลือกอาจารย์ผิดเพราะจะทำให้ชีวิตเราย่ำแย่ลงไปอีก เพราะนั้นบารมีข้ออธิฐานบารมีเนี่ย จึงหมายถึงเป้าหมายของการกระทำ เป้าหมายของชีวิต ที่อธิษฐานตั้งเป้าไว้ว่า หวังประสงค์ให้เกิดขึ้นจากการประกอบความดีอย่างนี้อย่างนี้ บารมีข้อที่เก้าคือเมตตาบารมี เมตตา เป็นหนึ่งใน สี่ของพรหมวิหารธรรม คำว่าพรหมวิหารธรรมหมายถึงธรรมะของท่านผู้เป็นผู้ใหญ่ หรือธรรมะของพรหม พรหมในที่นี้จะไม่กล่าวถึงพระพรหมสี่หน้าแต่จะกล่าวถึงผู้ใหญ่ทั้งหลายคำว่าผู้ใหญ่ก็หมายถึงว่าบิดามารดา ผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่เป็นผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ยจะต้องมีธรรมะ สี่ข้อนี้เป็นหลักประจำใจเป็นหลักดำเนินชีวิตจึงจะเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ ข้อที่หนึ่งคือมีเมตตา ความรัก ความรักสีขาวคือความรักที่จะให้ ความรักที่จะเห็นผู้อื่นประสบผลสำเร็จเหมือนอย่างพ่อแม่รักลูกอย่างเนี้ย เป็นความรักที่เรียกว่าเมตตา ข้อที่สองกรุณาคือสงสารหาทางช่วยเหลือ บุคคลที่ประสบ ความทุกข์ ความลำบากอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็มีความกรุณาต่อกันช่วยเหลือกันสนับสนุนกัน ลดความขัดแย้งลงไป ข้อที่สามธรรมะของผู้ใหญ่คือมุทิตาแปลว่ายินดี เห็นบุคคลใดได้ดี เราก็ยิ่งยินดีด้วยชื่นชมด้วยโสมนัสด้วยนี่เป็นมุทิตา ข้อที่สี่คืออุเบกขา อุเบกขานั่นคือความ เป็นกลางไม่ซ้ำเติมความเสมอต้นเสมอปลาย ใน ฐานะที่ ประสบอยู่ ยกตัวอย่างเช่น แม่มีลูกลูกประสบเหตุทางคดีความก็ดีได้ช่วยเหลือเต็มที่แล้ว ไม่สามารถช่วยได้ หรือลูกเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายรักษาอย่างที่สุดแล้ว แต่ก็ไม่สามารถช่วยได้อย่างนี้ก็ต้องพึ่งข้อที่สี่คืออุเบกขา ต้องทำใจ ต้องวางใจว่าสัตว์โลกทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน ฉะนั้นในเมตตาบารมีข้อที่เก้านี้ จึงเป็นบารมีที่สำคัญ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก หมายความว่าโลกนี้ทั้งโลกจะอยู่ได้คนเราต้องเมตตาต่อกัน รักใคร่กัน หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมวรนายกเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ท่านให้คำธรรมะเป็นข้อฝากไว้ชวนคิด สั้นๆว่าเกิดเป็นคนต้อง เอาเข้าไว้ ฟังสั้นๆท่านผู้ฟังอาจจะแปลกใจว่าอ้าวก็ไหนพระสอนให้ลดให้ละให้เลิกทำไมถึงสอนให้เอาเข้าไว้ คำว่าเอาเข้าไว้นี้ขยายความดังนี้ว่า เอาก็คือเอาใจกัน เข้าก็คือเข้าใจกัน ไว้ก็คือไว้ใจกัน เอาใจกันเข้าใจกันไว้ใจกัน ชีวิตก็จะมีความสุข ไม่หวาดระแวงไม่กล่าวหาซึ่งกันและกัน ให้เกียรติกัน นั่นก็อยู่ในหลักของเมตตา ผู้ใหญ่เมตตาผู้น้อย ผู้น้อยก็รักใคร่เคารพต่อผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น ผู้ผลิตสินค้าถ้ามีเมตตาแล้วก็จะมีความรักผู้บริโภค จะผลิตสินค้าแต่ละอย่างแต่ละอย่างก็จะคำนึงถึงคุณภาพ เราได้ยินบ่อยๆว่ามีผู้ที่ นำสารบางชนิด ไป รดผัก เพื่อให้ผักนั้นเขียวชอุ่มอยู่ตลอดเวลา หรือนำสารบางอย่างไปฉีดผัก ป้องกันแมลง อย่างนี้ถ้าหากว่าท่านมีเมตตาท่านก็จะไม่ทำ เพราะว่าการกระทำอย่างนั้นเป็นการกระทำที่ เราผู้ทำเองอาจจะได้ประโยชน์ผักอาจจะงามอาจจะเขียว แต่ว่านำสารพิษนั้นไปไว้ในร่างกายของผู้อื่นนับด้วยร้อยนับด้วยพัน เป็นการสร้างบาป ที่มากมาย ผลก็จะส่งให้เกิดภพใดชาติใดก็ตามผู้กระทำนั้นจะเป็นคนที่มีสุขภาพไม่ดีไม่แข็งแรง อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บมาก เพราะฉะนั้นในบรรดาอาชีพทุกอาชีพเนี่ย ต้องมีเมตตาเข้าไปกำกับ อาชีพจึงจะบริสุทธิ์อาชีพจึงจะเจริญ เงินทองทรัพย์สินบรรดามีนั้น เรายอมรับว่าเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งโลกต้องการ แต่อยากจะถามท่านผู้ฟังหรือฝากท่านผู้ฟังเป็นแง่คิดว่า ทรัพย์สมบัติเหล่านี้จริงๆแล้ว เป็นของโลก มีมาก่อนที่เราจะเกิด แม้เมื่อเราทั้งหลายสิ้นชีวิตไปทรัพย์เหล่านี้ก็ยังอยู่ในโลกคงอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่เรา สามารถที่จะแปลทรัพย์สมบัติ ให้เป็นอริยทรัพย์หรือทรัพย์ประเสริฐได้เนี่ย ก็คือบุญกุศลทั้งหลาย บางท่านก็ พูดว่าทรัพย์สมบัติตายแล้ว เอาไปไม่ได้ พูดอย่างนี้ก็ถูกในแง่ว่าทรัพย์คือสมบัติ คือบ้านคือเงินคือรถยนต์คือทรัพย์สิน เอาไปไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าหากว่าท่านเปลี่ยน เปลี่ยนจากทรัพย์สามัญหรือทรัพย์หยาบๆเนี่ยเป็นอริยทรัพย์คือบุญ ท่านก็สามารถที่จะนำติดตัวไปได้ทุกภพทุกชาติ ของบางอย่างเนี่ยถ้าหากว่าหยาบๆเนี่ยทำประโยชน์ได้น้อย ยกตัวอย่างเช่นข้าวสาร ข้าวสารเนี่ย ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนำมาหุงหรือนำมาต้มก็จะได้เป็นข้าวสวยกับข้าวต้ม สองประการ แต่ถ้านำข้าวสารเนี่ยมาบดให้ละเอียด สามารถที่จะไปทำได้ตั้งหลายอย่าง ทำเป็นรสช่องก็ได้ขนมเปียกปูนก็ได้ไปทำแป้งก็ได้ไปทำขนมจีนไปทำอะไรต่ออะไรได้สารพัดดั่งใจหมาย เพราะว่าละเอียดแล้ว แปรรูปได้ไปตั้งหลายอย่าง หรือภูเขาหินสูงตระหง่าน หากว่านำหินเหล่านั้นมา เป็นก้อนๆก็คงจะทำเป็นหินปูพื้นบ้างปูผนังบ้าง ถ้าละเอียดลงมาก็ทำเป็น ถนนหนทางได้บ้าง แต่ถ้าหินเหล่านั้นถูกบดให้ละเอียดเป็นปูนซีเมนต์ สามารถที่จะนำไปทำได้ตั้งหลายอย่าง ทำเป็นเสาเป็นคานเป็นพื้นเป็นอะไร ได้ทั้งหมด เพราะว่า หินนั้นถูกบดให้ละเอียดแล้ว ฉะนั้นทรัพย์สมบัติที่เรามี ทั้งหมดในโลกนี้ ถ้าหากว่าท่านครอบครอง ในรูปของ ทรัพย์สมบัติหรือสามัญทรัพย์ นำไปไม่ได้ แต่ถ้าเปลี่ยนรูปเป็นอริยทรัพย์เป็นบุญ ก็สามารถที่จะถือครอง ทรัพย์เหล่านี้ติดตัวตามตนไปได้ มี ภาษิต ฝากท่านผู้ฟังที่เราได้ได้ยินบ่อยๆ เวลาในงาน ฌาปนกิจศพของบุคคลผู้เสียชีวิต ภาษิตมีว่า พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ความข้อนี้หากถอดความ ถอดความเรียงเป็นภาษาไทย ก็จะได้ความว่า อันวัวควายตายแล้วเหลือหนังเขา อีกช้างเล่าเหลืออยู่งาคู่สอง ส่วนคนเราตายลงเหลือผงกอง มีแต่ของดีชั่วติดตัวไป ถอดความอย่างนี้ วัวควายตายแล้วเหลือหนังกับเขาขายได้ หลังจากเนื้อขายไปแล้วยังเหลือหนังทำประโยชน์ได้อีกนานเขาทำประโยชน์ได้อีกหลายปี วัวควายตายแล้วเหลือหนังเขา ส่วนช้างเล่าเหลืออยู่งาคู่สอง ช้างเนี่ย งาจะ มีค่ามาก จนถึงก็บอกว่าช้างถูกฆ่าเพราะงาของตน ก็น่าจะถูก อยู่นาน ส่วนคนเราตายลงหรือผงกอง ใหญ่แค่ไหนก็ตามท่านผู้ฟัง เหลือผ้าขาวห่อเดียว ถ้าหากว่า ลูกหลานมีความรักใคร่ ใยดีก็จะเก็บกระดูก ของญาติเหล่านั้นบรรจุไว้ในที่สมควร แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ใยดีไม่อะไรเขาอาจจะทอดทิ้งก็ได้ ไม่มี ผู้ที่ทำบุญระลึกถึง ส่วนที่ติดตามไปก็คือดีชั่วได้แก่บาปกับบุญ ตามไปทุกภพทุกชาติไปเกิด ตามไปเป็นอายุก็อายุยืนตามไปเป็นสุขภาพก็ สุขภาพดีตามไปเป็นฐานะก็ฐานะดีตามไปเป็นหน้าตาก็หน้าตาดีตามไปเป็นปัญญาก็ปัญญาดี ไปเป็นตระกูลก็ตระกูลดีไปเป็นยศตำแหน่ง ก็ยศตำแหน่งดี อยากจะใช้ศัพท์ว่าบุญเจ็ดดีคือส่งผลดีเจ็ดเรื่อง ซึ่งก็คงนำมาฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไว้ในโอกาสต่อไป บารมีข้อสุดท้ายคือ อุเบกขา บารมี อุเบกขา ก็ เป็นข้อที่อยู่ในพรหมวิหารธรรมซึ่งได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่คือ ความ วางตนเป็นกลางความวางเฉย หรือจะ หมายถึงความเสมอต้นเสมอปลาย ก็น่าจะน่าจะได้ อุเบกขานั้น เป็นบารมีข้อหนึ่งที่จะมาหนุนเสริมบารมีทั้งเก้าข้อนั้นให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพราะว่าการดำรงชีวิต การดำเนินชีวิต ของคนเรามนุษย์เรานั้น ใช่ว่าจะ ราบเรียบ ราบรื่นเสมอไป ย่อมมีขึ้นมีลง มีปัญหามีอุปสรรค มีความดีใจมีความเสียใจมี ความสำเร็จความล้มเหลวอยู่ในนั้น หากว่าเราไม่มี อุเบกขา บารมีไว้เลยเนี่ย ยามเจอวิกฤตหนักๆเราจะทำใจไม่ได้ เราจะ ทนไม่ได้ แม้มีขันติบารมีแล้วก็อาจจะเอาไม่อยู่ จะต้องมีอุเบกขาบารมีเนี่ยเข้าไปช่วยเข้าไปรองรับด้วย จึงจะสามารถนำพา ชีวิตเราให้ประสบผลสำเร็จได้ ทั้งสิบประการสิบข้อนี้ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมตั้งแต่ต้นตั้งแต่ความตอนที่แล้ว ก็สรุปฝากท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า บารมีทั้งสิบข้อเนี่ยคือ การสร้างความดีให้เต็ม ในสิบทางสิบประการ การสร้างบุญให้เต็ม ในสิบข้อสิบทางสิบประการ เริ่มตั้งแต่ ทานบารมี บำเพ็ญความดีให้เต็มในเรื่องของทานการให้ ทานจะเป็นบาทเป็นเครื่องรองรับ ให้เราก้าวขึ้นไปสู่ คุณธรรมเบื้องสูงได้ คือปฏิบัติศีลได้บำเพ็ญภาวนาได้ถ้าขาดทานเสียก็ไม่อาจที่จะ ก้าวขึ้นไปสู่ชั้นสูงได้นั้นทานะจึงเป็นบารมีข้อแรกที่เราทุกท่านต้องประพฤติต้องบำเพ็ญ ข้อที่สองศีลบารมีคือเป็นผู้ที่มีศีลมีกฎมีกติกามีระเบียบก็เท่ากับว่ามีความมั่นคงและมีหลักประกัน เนกขมะบารมีการออกบวชการถือบวชในโอกาสที่ทำได้เพื่อเป็นการลดเวรภัยทั้งหลายปัญญาบารมีความรู้อันจะนำพาชีวิต ให้ไปสู่ความเจริญวิริยะบารมีความภาคเพียร บากบั่นไม่ย่อท้อ ก็จะส่งผลให้เกิดความสำเร็จดังกล่าวแล้วขันติบารมีก็จะป้องกันปัญหาอุปสรรคน้อยใหญ่ได้ทั้งความอดทนอดกลั้นและอดออมสัจจะบารมีความจริงใจความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันก็จะเป็นที่รักเป็นที่ไว้วางใจของผู้คน อธิฐานบารมีคือเป้าหมายของชีวิตที่กระทำความดีครั้งหนึ่งหนึ่งก็จะสามารถตั้งเป้าไว้ได้เพื่อความสำเร็จแห่งกิจนั้นๆเมตตาบารมีความรักความปรารถ
ศีล หมายถึงความประพฤติดีทางกายและวาจา การรักษากายและวาจาให้เรียบร้อย ข้อปฏิบัติสำหรับควบคุมกายและวาจาให้ตั้งอยู่ในความดีงาม การรักษาปกติตามระเบียบวินัย ปกติมารยาทที่สะอาดปราศจากโทษ ข้อปฏิบัติในการเว้นจากความชั่ว และยังมักใช้เป็นคำเรียกอย่างง่ายสำหรับคำว่า อธิศีลสิกขาด้วย